สวัสดีค่ะ กัน Life in Denmark ค่ะ ตอนนี้8โมงกว่านะคะ ยังมืดมืดอยู่นะคะ ช่วงนี้จะสว่างช้านะคะ อากาศก็ประมาณ3องศานะคะ แต่ว่าลมมีลมนิดหน่อยนะคะ ก็หนาวเย็นค่ะ ก็เสร็จสิ้นภารกิจนะคะ ไม่ว่าจะเรื่องไปติดต่อโรงเรียนลูก ติดต่อโรงเรียนของพี่กันนะคะ ก็เลย ได้มาทำคลิปช้านะคะ เพราะว่าถ้าเกิดสามีอยู่บ้านเนี่ยเขาก็ไม่ค่อยอยากจะให้ทำนะคะ ก็เลยต้องรอให้เขาไปทำงานแล้ววันนี้ก็เขาไปทำงานวันแรกนะคะ พี่กันก็เลยได้โอกาสนะคะ จะมาทำคลิปให้ดูว่าช่วงที่พี่กันกลับเมืองไทยนะคะ 19 ตุลาถึงวันที่ 7 พฤศจิกาเนี่ยพี่กันหอบหิ้วอะไรมาบ้างนะคะ 10 กระเป๋าใหญ่ ๆนะคะ แล้วก็ 120 โลนะคะ ว่าพี่กันได้อะไรมาบ้างนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ นี่คือของใช้ส่วนตัวนะคะ ของพี่กันคนเดียวนะ พี่กันก็จะมีว่านหางจระเข้นะคะ2กระปุก เพราะว่าซื้อที่นี่ค่อนข้างจะแพงค่ะ แล้วก็อันนี้จะเป็นทรีทเมนต์ใส่ผมนะคะ พี่กันชอบใช้ยี่ห้อนี้นะ จะเป็นมี3กระปุก แล้วอันนี้ก็จะเป็นทรีทเมนต์เหมือนกันค่ะ ตัวนี้ก็ใช้ดีนะ อันนี้สั่งออนไลน์ไม่เห็นเขาไลฟ์นะคะ ใช้ไปแล้ว1กระปุกก็โอเค อันนี้จะเป็น ครีมกันแดดผสมรองพื้นนะคะ ตัวนี้ของออรินทอนนี่เพื่อนบอกว่าใช้ดีมากนะคะ ก็เลยให้เพื่อนให้น้องนะ เป็นน้องเป็นหลานนะคะ สั่งไว้รอนะ แล้วอันนี้ก็จะเป็น อาหารผมนะคะยาใส่ผมดีใช้ดีมากค่ะ ผมจะไม่เหนียวเหนอะหนะเลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็น oil นะพี่กันเวลาอาบน้ำเสร็จพี่กันชอบเอา oil ชโลมตัวนะคะ จะมีกระปุกเล็กด้วย อันนี้มันอยู่ที่บ้านอยู่แล้วนะคะ ก็เลยต้องเอามา อันนี้ น้ำมันมะกอกนะคะ เอามาผสมทรีทเมนต์แล้วก็หมักผมก่อนสระนะคะ จะช่วยให้ผมบำรุงผมได้ดีมากค่ะ อันนี้ที่บ้านมีอยู่แล้วนะ มันมีหลายขวดแต่ไม่เอามาไม่หมดนะคะ เพราะว่าน้ำหนักเกินนะคะ อันนี้ก็มาช้อยนะครีม โลชั่นนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะใช้ดีค่ะ SPF 50นะคะ แล้วก็จะเป็นยาสระผมนะคะพี่กันใช้ยี่ห้อนี้นะ ก็ดีค่ะ และอันนี้จะเป็น ยาปิดผมขาวนะคะ54แล้วนะจำเป็นต้องมีนะ เพื่อนบอกว่าใช้ดีนะ น้องสาวก็ใช้อยู่ตัวนี้นะคะ ก็เลยสั่งซื้อออนไลน์มากระปุกละ84 บาทนะคะ แต่ว่าหลานก็เอามาให้อีกกระปุกหนึ่งนะคะ เพราะว่าเขาบอกว่าเขาสั่งไว้แล้ว มันเหลือเขาก็เลยแบบว่าไม่ใช่เหลือหรอกเพราะว่าเขาใช้ไม่ทันเขาก็เลยให้มานะคะ แล้วอันนี้ก็จะเป็นโฟมล้างหน้าพอดีหลานสะใภ้นะไปญี่ปุ่นเขาก็เลยซื้อมาให้นะคะ ซื้อมาฝาก นะแล้วก็จะมีตัวนี้มันติดมานะคะตอนแรกเอาออกแล้วเพราะว่าใช้ตัวนี้2กระปุกก็น่าจะแบบว่า ได้2ปีนะ อันนี้พี่กันก็จะซื้อมา3หลอดนะแต่วันนี้เขาดีนะคะเทพไทยนะใช้ดีใช้นิดเดียวนะคะ ตัวนี้ออกแบบใหม่ค่ะผสมฟลูออไรด์ด้วยนะพี่กันก็เลยซื้อมา3หลอดหลอดสีฟ้าด้วยหลอดหนึ่งนะแล้วก็อันนี้เภสัชพี่กันก็ว่าใช้ดีนะพี่กันก็ใช้อยู่นะคะ ตัวนี้ที่บ้านมีอยู่แล้วก็เลยเอามานะคะ อันนี้ก็กระปุกสีดำอันนี้จะเป็น แปรงแต่งหน้านะคะเห็นไหมคะเลิศหรูอลังการค่ะแต่ว่าราคาไม่แพงไงที่นี่มันแพงมากพี่กันก็เลยสั่งซื้อไว้แล้วนะคะ ก็เลยต้องจำเป็นต้องเอามานะคะ แต่ว่าตัวเองก็ไม่ได้แต่งหน้าอะไรนะคะโอเคค่ะ อันนี้จบเรื่องความสวยความงามแล้วนะ เดี๋ยวเราไปต่อกันจ้า เดี๋ยวต่อไปมาดูหมวดอาหารกันบ้างนะคะ เห็นไหมคะเยอะแยะมากมายเลยค่ะ อันนี้ แกงไตปลาแห้งของเลินอีโอนะคะ อันนี้อร่อยมากค่ะ เพราะว่าเผ็ดจี๊ดจ๊าดที่การกินเผ็ดไม่ค่อยได้นะคะ แต่ก็ บางครั้งก็ความอยากก็มีนะคะ อันนี้ น้ำพริกเผาของพี่สาวนะคะทำมาให้นะคะ อร่อยค่ะสูตรคุณติ๋มนะคะแล้วอันนี้ก็จะเป็นปลาร้าสับทรงเครื่องนะคะผัดสุกเรียบร้อยแล้วอันนี้เพื่อนน้องหนุ่งหนิงฝากมาให้นะคะ แล้วก็จะมีอาหารซองค่ะอันนี้จะเป็นแกงไตปลานะคะ อร่อยค่ะ พอได้แก้ขัดนะคะนี่โรซ่าค่ะ แกงน่าจะเป็น แกงเผ็ดไก่นะ อันนี้จะเป็นแกงส้มปลาอันนี้ก็โอเคนะเคยทานแล้วครั้งที่แล้วที่เอามานะคะอร่อยค่ะอันนี้ก็แกงไตปลาชอบกินแกงไตปลาก็เลยเอามาสองห่อนะคะ30 กว่าบาทเองค่ะบางอย่าง29 บาทอันนี้ก็เป็นแกงเผ็ดไก่แต่ไม่ได้แกงอันนี้มานะคะแกงเขียวหวานอันนี้พี่กันก็ชอบทานนะคะเวลาเอามาต้มใส่กระดูกหมูอย่างเงี้ยค่ะอร่อยค่ะ เอามาได้มาแค่สองนะคะเพราะว่าน้ำหนักเกินค่ะเอาออกก็หลายอย่างนะคะอันนี้ก็รสดีนะคะ3กล่องเลยค่ะบ้านเราไม่แพงนะคะถูกๆค่ะ อันนี้รสดีนะคะซองใหญ่นะ ที่นี่นะคะตกซองละ500 กว่านะที่บ้านเราซื้อมาแค่98 บาทนะถ้าจะไม่ผิดนะคะ โอเคก็ซื้อมาค่ะเผื่อเอามาทอดอะไรนะคะ อันนี้ผงชูรสนี่ไม่ใช่ว่าพี่กันติดผงชูรสนะอันนี้ ซื้อมาตอนไปซื้อมันไม่มีห่อเล็กก็เลยเอาห่อใหญ่มาอันนี้เอาไว้ผสมกับเปลือกไข่แล้วก็เอาไปฝังไว้ในต้นไม้นะคะก็คือให้ปุ๋ยกับต้นไม้นั่นเองนะคะ อันนี้จะเป็น พริกแกงทำขนมจีนนะคะน้ำยานะคะพี่กันก็ซื้อมา4 ซองนะคะ ต้องทานให้หมดก่อนที่จะหมดอายุนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นวุ้นเส้นนะคะแล้วนี้ก็จะเป็นมะกรูดผิวมะกรูดพี่กันเอาไป ไอ้นี่ออกแล้วก็ตากแดดให้แห้งนะคะอันนี้มีเม็ดด้วยนะคะตอนนี้ปลูกอยู่นะคะไม่รู้จะขึ้นหรือเปล่าอันนี้ก็จะเป็น ข่าตากแห้งนะคะอันนี้ก็ตะไคร้ตากแห้งค่ะเพราะที่นี่แพงค่ะอันนี้ใบมะกรูดตากแห้งค่ะพอเราเอามาต้มยำเขาก็จะกลายเป็นสีบางอันก็เป็นสีเขียวนะคะ พริกแห้งก็เอามา2 ถุงแต่ไม่รู้สามีเอาไปซ่อนไว้ตรงไหนถุงนึงหาไม่เจอนะคะ ถั่วเขียวเราก็เอามาค่ะเอาไว้มาทำถั่วงอกนะคะเวลาอยากกินผัดไทยนะคะอันนี้ก็จะเป็นใบ พืชผักนะคะเอาไว้มาปลูกก็น้องๆซื้อให้นะคะอันนี้ผักชีโหระพาอันนี้กะเพราแดงนะคะกะเพราแดง2 ห่อก็ใบแมงลักนะคะแล้วก็ผักขี้หนูสวนนะคะ ทำอย่างเรามีที่ปลูกนะคะแล้วอันนี้ น้องเขยให้มาค่ะก็บอกว่าเอาไว้นึ่งข้าวเหนียวนะคะอันนี้สั่งทำเองนะคะจากอุบลนะ อันนี้ก็ ของแม่ย่านะคะมีอยู่ที่บ้านอยู่แล้วก็เลยเอามาด้วยนะคะ อันนี้จะเป็น เบกกิ้งโซดาเนี่ยบางทีมันก็จำเป็นนะคะ เอามาบางทีแบบท่อตันอะไรพวกนี้มันสารพัดประโยชน์เลยนะคะอันนี้ไปอ่านดูได้นะคะมีประโยชน์แล้วก็จะเป็นน้ำส้มนะคะบางทีมันก็ต้องใช้ที่นี่หาซื้อไม่มีนะคะ แล้วก็จะเป็นแม็กกี้ที่สามีชอบทาน แล้วก็อันนี้เพื่อนบอกว่าทาคุมิ ยายิยาอะไรนะเขาบอกว่าอร่อยนะคะเพื่อนน้องหลานสะใภ้ซื้อให้นะคะเนี้ย อันนี้ก็ปลาร้าไหมนะคะที่บ้านเราไม่กี่บาทเนาะที่นี่อ่ะ65 โคนนะ300 กว่าบาทนะคะ อันนี้น้องก็ให้มานะคะบอกปลาร้าเนี่ยอร่อยมากนะคะรันจวนเนี่ยแพงนะคะอันเนี้ยแล้วก็สะอาดของคุณไก่นะคะ แล้วก็อันนี้ หลานสะใภ้บอกว่าอร่อยตำยังไงก็อร่อยนะคะอันนี้จะเป็น แม่บุญล้ำนะคะดูสิคะเนี่ยปลาร้าแค่นี้กิน2 ปีอะค่ะแล้วอันนี้ก็จะเป็น กะปินะคะ กะปิจากใต้นะดูออกมาลูกสาวบอกว่าคุณแม่ขนมาเหมือนคุณแม่ขนยาเสพติดนะ อันนี้จะเป็นน้ำตาลทรายแดงน้ำตาลเขาเรียกน้ำตาลมะพร้าว อันนี้ก็พริกแกงใต้นะคะ เป็นพริกแกงเผ็ดนะอันนี้ก็จะเป็น พริกแกงส้ม นะคะพริกแกงส้มจะเอามาสองอันนะคะเพราะว่าชอบทานอาหารใต้นะคะ ทุกอย่างก็มีประมาณนี้นะคะ เป็นยังไงกันคะทุกคนของเยอะไหมคะ อันนี้ก็ขนได้เท่าที่ขนนะคะเพราะว่าน้ำหนักเกินมาเพราะว่าโหลดใต้เครื่องเนี่ยก็จะได้ประมาณคนละ30โลก็เป็น90กิโลนะคะก็ขนมาน่าจะประมาณ93กิโลนะก็เกินได้นิดหน่อยค่ะเพราะเขาก็จะบวกลบน้ำหนักกระเป๋าเราด้วยนะคะส่วนขึ้นเครื่องนะคะถือได้คนละ7กิโลนะกระเป๋าใบเล็กนะคะพี่กันก็ขนคนละ10กิโลนะคะเพราะว่ามันจะเป็นพวกหนังสืออะไรอย่างเงี้ยกระเป๋าใบเล็กนะแต่ว่าข้างในมันหนักนะคะก็เลยขนมาแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะที่เมื่อกี้ลืมไปนะคะก็คือตัวนี้นะอันนี้พี่กันชอบใช้มากเลยนะทุกคนขาดไม่ได้เลยนะพี่กันก็จะใช้ตัวนี้หลังแปรงฟันเสร็จนะพี่กันก็จะใช้ผงเขาเรียกว่าผงวิเศษนิยมเนี่ย เทใส่ฝ่ามือกับเกลือนะคะผสมกันแล้วก็แปรงอันนี้จะไม่ทำให้เรามีหินปูนเลยนะคะหินปูนจะไม่มีเลยปี2ปีพี่กันแทบจะไม่ได้ขูดหินปูนเลยนะไปหาหมอขูดหินปูนหมอว่ามีนิดเดียวเองอะไรอย่างเงี้ยนะยังไม่ต้องขูดอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าใช้ตัวนี้ค่ะใช้ดีจริงๆนะพวกเหงือกบวมโรคเหงือกโรคลำมะนาดอะไรพวกนี้อันนี้เอาอยู่ค่ะถ้าคนที่มาอยู่ต่างประเทศพี่กันแนะนำเลยนะเพราะว่าที่นี่อ่ะไปหาหมอฟันทีอ่ะแพงมากเลยนะคะแพงมากๆขนาดสามีไปถอนฟันอ่ะยังต้อง ตีเป็นเงินไทยอ่ะ 5,000 บาทนะบ้านเราถอนเนาะไม่ถึง1,000 บาทเลยนะแพงทุกอย่างค่ะ เดี๋ยวทุกคนจะบอกว่าเฮ้ยขนมาขนาดนี้ไม่โดนจับเหรออะไรอย่างนี้นะคะอันนี้ เล่าให้ฟังนะคะพี่กันนะโดนเรียกเข้าไปนะคะแต่ว่าด้วยความฉลาดของเรานะคะก็เลยให้สามีนะคะเขา เข็นนะคะกระเป๋าที่เราใส่พวกอาหารมานะคะของใช้อาหารอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าคิดอยู่แล้วแหละว่าถ้าเป็นแบบคนไทยหรือคนเอเชียอย่างเงี้ยเขาจะชอบตรวจกระเป๋านะคะทุกคนเพราะว่าพวกนี้ชอบลักลอบขนเอาสิ่งที่ต้องห้ามเข้ามานะพี่กันก็เลยแบบว่าของพี่กันมันไม่ได้มีอะไรที่ผิดนะคะมันไม่ได้มีอะไรผิดในการห้ามนำเข้านะเอานำเข้าได้ค่ะแต่ว่าพี่กันก็ไม่อยากจะมีปัญหาเวลาเราโดนตรวจไงเดี๋ยวก็จะต้องไปอธิบายยุ่งยากไงพี่กันก็เลยแบบให้สามีเขาเอาแบบกระเป๋าที่มีพวกของใช้พวกอาหารเนี่ยไปค่ะส่วนพี่กันก็เอากระเป๋าใหญ่ๆ3ใบเนี่ยจะมีแต่เสื้อผ้านะคะไปแล้วก็พี่กันก็โดนเรียกจริงๆนะคะสามีจะเข็นกระเป๋าไปก่อนนะคะแล้วก็พี่กันลูกสาวอยู่หน้าพี่กันนิดนึงแล้วพี่กันก็อยู่หลังนะคะเขาก็เลยเฮ้เฮ้เฮ้ where you come from เขาก็ถามพี่กันนะว่าคุณมาจากไหนพี่กันก็เลยบอกไทยแลนด์เขาก็เลยบอกเชิญเข้าห้องนะคะพี่กันก็ไม่ได้กลัวอะไรนะเพราะว่าเรารู้อยู่แล้วว่าในกระเป๋าเราไม่มีอะไรผิดนะแล้วก็ ถึงน้ำหนักเราจะเกินนิดหน่อยแต่ก็ยังได้อยู่นะไม่โดนกักอะไรนะคะขอบคุณสำหรับการรับชมนะพี่กันหวังว่าจะชอบคลิปนี้ของพี่กันนะคะถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็ช่วยกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่กันด้วยนะคะขอบคุณมากๆค่ะสำหรับการรับชมนะคะขอบคุณมากๆค่ะ